อยากเจอคนที่ใช่ต้องทำยังไง
ตัวจริงคุณดูดีกว่าในรูปนะครับ
คือนี่เป็นครั้งแรกของฉันเลยอะค่ะ ตื่นเต้นจัง
คุณมีภาระอะไรบ้างครับ
เบาๆค่ะ มีลูกหนึ่ง บ้านหนึ่ง รถหนึ่ง คอนโดอีกสองอะค่ะ
โอ้โหหนักเลยนะครับ
<laughs>
ภาระเยอะขนาดนี้เจ็บป่วยขึ้นมา มีคนดูแลหรือยังครับ
หาอยู่อะค่ะ อยากจะได้โรงพยาบาลเอกชนหรูๆ มีห้องส่วนตัว
ถ้าตอนเกษียณนะคุณอยากมีเงินใช้เดือนละเท่าไหร่ครับ
อยากจะได้เดือนละสามสี่หมื่นนะคะ อุ๊ย จะพอไหมอะ
แล้วถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมา ลูกคุณจะอยู่ยังไง ผมจะช่วยคุณเอง ด้วยนี่ครับ คนที่ใช่สำหรับคุณ
ดีดีแบบเนี้ยที่หามานาน
เจออะไรที่ใช่ได้ง่ายๆแบบนี้ด้วย Easy Protect Advisory บริการผู้ช่วยวางแผนประกันด้วยตัวเอง ง่าย เร็ว แค่ตอบคำถามสั้นๆ ได้ประกันตรงใจ ทั้งประกันชีวิต สุขภาพ สะสมทรัพย์ และเกษียณ เข้าผ่านแอป SCB Easy เลือกแถบ Fin for You เมนูประกัน และค้นหาประกันที่เหมาะกับคุณ Easy Protect Advisory เจอประกันที่ใช่ในไม่กี่นาที บริการใหม่ใช้ฟรีที่แอป SCB Easy